สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆวันพ่อนะคะ เป็นวันหยุด วันนี้บางท่านก็อยู่บ้าน บางท่านก็พาพ่อออกไปเที่ยวไปทานอาหารข้างนอกนะคะ วันนี้เสามีสโรง เอามานำเสนอเพื่อนๆอยู่3ผืนนะคะ แล้วก็มี ผ้านุ่งผ้าถุงผู้หญิงนะคะ อีก 3ผืน 4ผืนนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆราคาพิเศษยังอยู่ในช่วงจัดโปรอยู่นะคะ ไปจนถึงปีใหม่ค่ะนะคะ ก็จะพยายามหาผ้าเนื้อดีๆ มา จัดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆที่จะได้ จับจ่าย จับจองเอาไว้เป็นของขวัญ เอาไว้ใช้ไว้นุ่งเองนะคะ ผืนแรกที่จะนำเสนอเพื่อนๆก็เป็นสโรงไหมบ้าน ไหมน้อยไหมบ้านนะคะ แต่ว่าสโรงเนี่ย จะเป็นผ้าที่ใช้เส้นไหมเยอะมาก เนื่องจากต้องทอ ด้วยหางกระรอกนะคะ เป็นไหม2เส้นเส้นละสีนะคะ มาควบกัน ทั้งผืนนะคะ ไหมที่ใช้ทอสโรง1ผืนเนี่ย จะทอผ้านุ่งธรรมดาได้2ผืนนะคะ ผืนนี้เป็นไหมน้อยไหมบ้านนะคะ หน้าฟืม 93 เซนถุงใหญ่ 2 หลา สีจริงใกล้เคียงกับในคลิปช่วงนี้นะคะ แต่ผืนจริงสีจะ ฉ่ำกว่านี้นะคะ จะฉ่ำกว่านี้ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ สโรงไหมน้อยไหมบ้าน ผืนที่1 2,250 บาทนะคะ ผืนที่1 2,250 บาทค่ะ ผืนที่2ก็ ยังเป็นสโรงอยู่นะคะ ผืนนี้เนื้อแน่นมากนะคะ ไหมบ้านเหมือนกัน ไหมน้อยไหมบ้าน ผืนจริงสีจะฉ่ำกว่านี้นะคะ สีจะออกโทนนี้ค่ะ แต่ว่าผืนจริงสีจะเข้มกว่า ผืนนี้หน้าฟืม 1 เมตรนะคะ ถุงใหญ่เมตร94 เซน ผ้าทอเนื้อแน่นมาก เป็นไหมน้อยไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ แต่ผ้าจะเนื้อหนามากเนื่องจาก กระทบฟืมแรงนะคะ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมานะคะ ผืนที่2 2,550 บาทค่ะ ผืนที่3นะคะ ผืนนี้จะออกโทนเขียว แต่ตรงสีเขียว จะเป็นเขียวขี้ม้านะคะในคลิปสีจะแจ่มกว่านะคะจริงๆผืนจริง ช่วงนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ไหมน้อยไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ผืนนี้หน้าฟืม90เซนนะคะ เป็นฟืมไม้หน้าฟืม90เซนถุงใหญ่2เมตร2เซนนะคะ ผ้าอาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อยทุกผืน ผืนที่3นี้เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักมานะคะ 2,550 บาทค่ะ ผืนที่4จะเป็นผ้าหางกระรอกนะคะ ใช้นุ่งก็ได้หรือจะ ใช้ตัดเสื้อก็ได้ตัดชุดก็ได้นะคะ ไหมบ้านสีออกโทนฟ้านะคะผืนจริงสีจะออกโทนฟ้าแต่เนื่องจาก เส้นไหมขัดกัน สองสีแบบนี้ค่ะ จะเป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะเวลาสะท้อนเหลือบสะท้อนมาก็เลยคล้ายๆจะเป็นม่วงผืนจริงสีจะใกล้เคียงกับช่วงนี้เป็นไหมบ้านสาวมือนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านสาวมือไหมขนาดกลางนะคะ มี2ผืนนะคะ1เมตรคูณ2หลา ผืนที่4หางกระรอกนะคะกระนิวสีฟ้า สีประมาณนี้ค่ะผืนจริงสีจะประมาณนี้นะคะ มี2ผืนนะคะผืนละ 1,800 บาท ผืนที่5จะเป็น มัดหมี่นะคะ อันนี้ก็มี2ผืนเช่นเดียวกัน มัดหมี่2ตะกอนะคะ พื้นสีน้ำตาล พื้นสีน้ำตาลส่วน ช่วงลายหมี่เนี่ย จะเป็นสีเขียว ลักษณะนี้เลยนะคะ เป็นผ้าทอ2ตะกอเนื้อนุ่มนะคะอาบน้ำยาเรียบร้อย มีอยู่2ผืนนะคะผืนที่4ผืนนี้หน้าฟืมใหญ่มาก หน้าฟืมหน้าผ้าที่ทอสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ1เมตรกับ4เซนแต่ถุงผ้าใหญ่2หลานะคะ มี2ผืนนะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ ทักมานะคะผืนนี้จะเป็นผืนที่5นะคะ ผืนที่5 1,800 บาทนะคะ ผืนที่ 6 ผืนสุดท้าย เป็นมัดหมี่ลายเชิงสีหวานสวย สีออกในโทนสี เหลือบไปทางสี กะปินะคะ ผืนนี้เป็นผ้าทอ6ตะกอ แต่ว่าเนื่องจากเป็นปลายเครือนะคะ ตรงช่วงนี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะยกตะกอได้ ต้องทอเป็นตะกอเรียบลักษณะนี้นะคะ ผืนจริงสีจะ เนี่ยค่ะ สีจะใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ส่วนลายเชิงก็จะเป็นลาย ปากกาตรอบกับต้นสนนะคะ สีจริงใกล้เคียงกับช่วงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ขนาดผ้า1คูณเมตร90ทอสอดริมนะคะ ทอสอดริม ผ้านุ่มสวยมากอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ผืนนี้พิเศษนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ 3,000 บาท ช่วงปลายฟืม ปลายเครือ คือเส้นไหมจะหมดอยู่แล้วไม่สามารถที่จะ เหยียบยกตะกอขึ้นมาทอเป็น6ตะกอได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องทอเป็นตะกอเรียบช่วงนี้นะคะ ไม่งั้นก็ ผ้าจะไม่เต็มผืนไม่สามารถนุ่งได้นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่6นะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ 3,000 บาท ผ้าสวยมากนุ่มมากนะคะ เพื่อนๆทอสดริมเชิงบนล่าง ถูกใจทักทายมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ